แต่ละสีไม่ยอมกันเลยทีเดียว
ค่ะคทากรของอุบลรัตน์พิทยาคมนั้นนางสาวปรัชญานีศรีสงครามนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 ค่ะ ซึ่งปีสุดท้ายแล้วนะคะจะวาดลวดลายฝากฝีไม้ลายมือนะคะให้กับทางโรงเรียนไว้นะคะในเป็นปีสุดท้ายของคทากรมือหนึ่งอุบลรัตน์พิทยาคม คุณครูพงศกรค่ะขออนุญาต
ขบวนพื้นเมือง
เบรกดนตรีพื้นเมืองสักนิดนึงคุณครูดีเจ คุณครูดีเจมิสเตอร์ดีเจ
ขออนุญาตนะคะหยุดไว้ก่อนนะคะ
ขอเบรกนิดนึงขอเบรกก่อนนะคะ ขอเบรกดนตรีพื้นเมืองก่อนนะคะให้ขบวนนักกีฬาโยธวาทิตนำขบวนทุกคณะสีก่อนนะคะ
ทุกสีสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะและ ขบวนสีนะคะสีแรกนะคะขบวนแรกจะเป็นคณะจากสีเขียวพวงหยกนะคะคณะพวงหยกคทากร
รู้สึกหน้าคทากรน่าจะอยู่ม.7
พิเศษหน้าคุ้น
หรือเปล่า
ม .7 ใช่ไหมคะ
รู้สึกหน้าบ่งบอกม.7 นี่แหละนะคะ
เราก็เพิ่งทราบวันนี้นี่เองนะคะ
ใช่มันอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก
คทากรนะคะคุณครูพรพิชิตทิธานะคะกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ
ค่ะแน่นอนหนุ่มหล่อหนึ่งเดียวของคณิตศาสตร์นะคะ
ค่ะ ใช่
ถูก
ป้ายสีนะคะคณะพวงหยกนะคะนายทวัชชัยเวชนักเรียนชั้นม .6/1 ค่ะและนายศิลประดิษฐ์ทองเบานักเรียนชั้นม .5/5 นะคะ ลำดับต่อมานะคะผู้ถือพานพุ่มนะคะ ของคณะสีเขียวนายพงษ์พิพัฒน์ธรรมลานักเรียนชั้นม .5/4 นางสาวศศินาชาพิมพ์นะคะนักเรียนชั้นม .6/1 พระบรมฉายาลักษณ์นะคะนายตนุพัฒน์แทบศรีนักเรียนชั้นม .5/4 นางสาวกิติยวดีมูลคำนักเรียนชั้นม .6/1 ป้ายขบวนเฉลิมพระเกียรตินะคะนางสาวศศิธรวงภักดีนักเรียนชั้นม .6/1 ป้ายเดี่ยวสีเขียวนะคะนางสาวคริษฐาเหรียญทองนักเรียนชั้นม .5/4 นะคะ
ค่ะ
ป้ายขบวนรีไซเคิลนางสาวพรทิพย์วงภักดีนักเรียนชั้นม .4/2 ค่ะ
ค่ะใช้วัสดุรีไซเคิลจริงๆนะคะ reuse จริงๆสำหรับสแลนของสีเขียวเขียวได้ใจจริงๆนะคะ
ใช่ นอกจากนี้ขบวนจักรยาน
เทิดพระเกียรติจักรยานคุณครูเชษฐกรประชาโรจน์ Bike for Dad นะคะ
คุณครูเชษฐกรนะคะนำทีม ใช่
พร้อมด้วยขบวนปั่นนะคะทั้ง Bike for Mom และ Bike for Dad ซึ่งเป็นกระแสมากในปีนี้นะคะเทิดพระเกียรติทั้งสองพระองค์นะคะรวมเทิดพระเกียรติทั้งสองพระองค์พี่โอปอนะคะคุมท้าย
เพื่อสุขภาพ
ปั่นเพื่อสุขภาพนะคะ
ต่อด้วยขบวนรีไซเคิลจะเห็นได้ว่าชุดค่ะ
สวยงามนะคะ
ใช้วัสดุรีไซเคิลทั้งนั้นเลยนะคะแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์นะคะ
เราไม่คิดว่า จะออกมาได้สวยขนาดนี้
ค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะประหยัดด้วยนะคะประหยัดงบประมาณจริงๆในปีนี้ ถุงนมเห็นไหมคะ
ถุงนมกล่องนมเนาะก็มีประโยชน์นะคะ
ถุงนมน้อง มีประโยชน์นะคะสามารถนำมาเป็นชุดสาวสวยได้ ดอกไม้สีฟ้าเห็นไหมคะสวยงามมากเก็
ค่ะกระดาษ
บกระดาษที่ใช้แล้วจากป้ายนิเทศนะคะมาใช้สุดยอดจริงๆ
ค่ะ
ป้ายรณรงค์เกี่ยวกับการสวมหมวกกันน็อกเกี่ยวกับเรื่องของยุงลายนะคะซึ่งเราต้องระวังเพราะขนาด
รณรงค์
นักแสดงพระเอกอันดับหนึ่งของเมืองไทยยังโดน
ก็ยังโดนมาแล้ว
ใช่นะคะเราต้องร่วมรณรงค์ในส่วนนี้เหมือนกันสำหรับคณะสีเขียวพวงหยกนะคะ
ตามด้วยขบวนนักกีฬานะคะนักกีฬาสีเขียว และปิดท้ายด้วยขบวนสตาฟนะคะ
พี่สตาฟที่เข้มแข็งจาก
ที่ ม.6/1 นะคะ
6/1 นะคะ อันนี้ก็ขอฝากไว้ปีสุดท้ายปีหน้าจะไปมหาลัยแล้วนะคะทราบว่าติดมหาวิทยาลัยในรอบโควต้ากันไปหลายคนแล้วนะคะ
เขียว ใช่ หลายคนนะคะหลายคนเลย
ผ่านไปคณะเขียวพวงหยกมาดูคณะสีหวานกันบ้างนะคะ
ค่ะ สีคณะพวงชมพูนะคะหวานแหววเลยนะคะ
หวานแหวว
ผู้ถือป้ายคณะพวงชมพูนะคะนางสาวทัศพรชาญฤทธิ์ชั้นม.6/3 ม.5/3 ขออภัยค่ะ
5/3 นะคะ
และนางสาวเบญจวรรณเชื้อบุญมีนะคะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3นะคะดรัมเมเยอร์คทากรนะคะนางสาวแพรพิไลคำศรีนักเรียนชั้นม.6/3 ค่ะนางสาวพัชจิราสิงห์บัวขาวนักเรียนชั้นม.5/3 นางสาววิชยาดานาหนองตูมนักเรียนชั้นม.5/3 ค่ะ พระบรมฉายาลักษณ์นะคะผู้ถือนายชัยวัฒน์ศรีจันทร์นะคะนักเรียนชั้นม.5/3 นางสาวอภิญญาจำปานักเรียนชั้นม.5/3 ค่ะพานพุ่มค่ะนายมานพศรีกระแจนักเรียนชั้นม.5/3 นางสาววรารัตน์สมศรีโยม.5/3 ปลายผู้นำเชียร์นะคะนายฉัตรมงคลจันประทักษ์นะคะนักเรียนชั้นม.5/3 ปลายแฟนซีรีไซเคิลนะคะนายพานุพันธ์ตาใสนะคะนักเรียนชั้นม.6/3 ปิดท้ายด้วยป้ายนักกีฬานะคะนายธีรศักดิ์บุปผาพิลานักเรียนชั้นม.6/3 ค่ะ
แฟนซีรีไซเคิลก็น่ารักอีกแบบนะคะสีชมพูมาในแนวหวานน่ารักนะคะ
ค่ะ หวานแหววเลยนะคะ
และปิดท้ายด้วยเห็นไหมคะเชียร์ลีดเดอร์นะคะ รีไซเคิลได้สวยงามจริงๆจากที่เราเคยใช้งบประมาณทุ่มเรื่องของชุดเชียร์ลีดเดอร์ปีนี้เราไม่ได้ใช้เลยนะสุดยอดของความ
ชุดรีไซเคิล สวยงามมาก
ประหยัดได้จริงๆในปีนี้ได้คอนเซ็ปต์จริงๆออกแนวหวานนะสมกับสีของเขานะคะ
ค่ะ ใช่พวงหยกสีชมพ
เรามาดูซิรณรงค์อะไรกันบ้าง
ู
เรื่องของการประหยัดนะคะ
ประหยัดเมาไม่ขับด้วยนะคะ
การประหยัด เมาไม่ขับนะคะเมาไม่ขับ ให้คนอื่นขับนะคะเมื่อเมา แม้เป็น
ขบวนนักกีฬาเสื้อสีชมพู หมวกสีชมพู น่ารักเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ น่ารักฟุ้งฟิ้ง <laughs> เข้มแข็งด้วยไม่ใช่น่ารักและหวานอย่างเดียวแฝงด้วยความเข้มแข็งของนักกีฬาเมื่อวานเข้าชิงกีฬาหลายประเภททีเดียวนะคะ
ใช่ หลาย ใช่หลายรายการเลยทีเดียวนะคะ
ใช่
ปิดท้ายด้วยขบวนสตาฟมาด้วยหมวกกระต่าย
หมวกอะไร อ๋อ
หรือเปล่าหมวกกระต่าย
หมวกกระต่ายน่ารักมากเลย
สดใสมากนะคะ
เอ๊ะจะมีสีไหนหมวกเข้ากับปีนี้ไหมอ่ะ
ปีวอกใช่ไหม
ใช่ใช่มีไหมเดี๋ยวรอดูเนาะรอดูอันนี้เป็นกระต่าย
ต้องรอดูนะคะ
เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นสีที่หวานสวยต้องออกในแนวกระต่ายนะคะวงโยธวาทิตเพื่อนำขบวนสองคณะสีให้กับพวกเรานะคะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ในการสุริยาชัยวงศ์ทิพย์เป็นอย่างสูงยิ่งนะคะที่ช่วยเหลือเราในกิจกรรมในครั้งนี้และท่านก็ช่วยเหลือเรามาโดยตลอดนะคะเป็นโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องนะคะเสมอมา
วงโยธวาทิตจิ๋วแต่แจ๋วค่ะ
จิ๋วแต่แจ๋วค่ะแจ๋วจริงๆเดี๋ยวต่อมาก็จะส่งต่อมาหาเรานะคะเราเตรียมรับจิ๋วแต่แจ๋ว
แจ๋ว
พร้อมด้วยคุณครูผู้ควบคุมนะคะต้องขออภัยเพราะว่าไม่ได้ส่งข้อมูลให้กับเราต้องขอขอบพระคุณคุณครูผู้ควบคุมผู้ฝึกสอนนะคะทั้งสองท่านอย่างสูงยิ่งด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะสำหรับคณะราชพฤกษ์นะคะคทากรนะคะเด็กหญิงปิยากรแผงน้อยนะคะนักเรียนชั้นม.2/5 นะคะป้ายสีเหลืองนายธวัชชัยชอบด่านกลางนักเรียนชั้นม.4/4 ค่ะและนางสาวอนงนาถทิพย์ลมนักเรียนชั้นม.4/4 ผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทองนะคะนายพรชัยนาหัวนินนักเรียนชั้นม.4/4 นางสาวเจนจิราตอศรีนักเรียนชั้นม.4/4 ค่ะและถือพระบรมฉายาลักษณ์นะคะนายอาชานนท์นาคสีม่วงนักเรียนชั้นม.4/4 และนางสาวสุภาวิดาพรหมย่อมนักเรียนชั้นม.4/4 เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะก็เหมือนกันเชียร์ลีดเดอร์นะคะคนละแนวสวย้สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ
ดูชุดนะคะโอ สวยงามมาก นะคะ
มาในแนวไทยๆ
แนวไทย
แต่ใช้วัสดุเหมือนเดิมรีไซ่เคิลยังไม่ทิ้งคอนเซปต์นี้นะคะ
ใช ดูชุดหมวกใช่ไหมตัดหมวกที่ใช้มาแล้ว
ใช่สวยอ่ะ ใช่สวยใช้มาแล้วที่เขาทิ้งนะจะไปเก็บไอ้ที่เขาทิ้งนะไม่ได้ซื้อนะคะตรงนี้ไม่ได้ซื้อรณรงค์สวมหมวกนิรภัย
สวยงามมาก ใช่ นั่นไง
100% นะคะโรงเรียนเรารณรงค์อยู่ในช่วงนี้
ค่ะ
มลพิษนะคะเรื่องของขยะนะคะ เยอะแยะเลยอ่านไม่ทันจริงๆเพราะว่าเยอะมากนะคะ
อ่านไม่ทัน เยอะมากอันนี้ชุดรีไซเคิล ดูสิคะ
แฟนซี
แฟนซีรีไซเคิล
รีไซเคิลนะคะมีครบเลยนะคะถุงดำถุงดำนี้ก็ไปเก็บที่ทิ้งถุงปุ๋ยก็มี
ถุงปุ๋ยก็มี อ้าว นะคะสวยงามมาก
หนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยนะคะ
ถุงขยะถุงดำที่ใช้แล้วเรานำกลับมา
ใช้แล้วนะ ใช่ใช่เราไปเอามาล้างนะคะไม่ใช่ซื้อใหม่นะตรงนี้ต้องย้ำนะคะสังเก
ใช่ เพื่อนำมาเป็นชุด
ตความเก่านะคะความเก่า
ใช่ค่ะ
ขบวนนักกีฬาก็เข้มแข็งนะคะสำหรับราชพฤกษ์
ค่ะ ปิดท้ายด้วยพี่สตาฟนักเรียนชั้นม.6/5 นะคะ วันนี้เป็นกำลังที่สำคัญให้กับคณะราชพฤกษ์นะคะ คณะ ต่อมานะคะคณะสีต่อมาคณะประดู่แดงวันนี้ประดู่แดงมาในแนวประดู่แดงบันเทิงศิลป์ นี่คะ
เขาเรียกว่าเมื่อคืนน่ะมีอยู่ไหนนะหมอลำเมื่อคืน
บ้านห้วยทราย
ใช่วงนี้เลยเมื่อวานเนี้ยเมื่อคืนเนี้ยนะคะบ้านห้วยไทร
ใช่ไหม เราไปนำมาขึ้นแสดง
ใช่ วงนั้นเลยนะคะนำมาขึ้นอัฒจันทร์ที่ประดู่แดงบันเทิงศิลป์ขอเปลี่ยนชื่อนะคะเดี๋ยวรอดูว่าจะเหมือนที่แสดงบ้านห้วยทรายเมื่อคืนหรือไม่ต้องรับชมงานนี้พลาดไม่ได้
ค่ะ ค่ะคทากรนะคะนางสาวมินตราภักดีวุฒินะคะนักเรียนชั้นม.6/4 ค่ะผู้ถือป้ายคณะประดู่แดงนายพิษณุยสาธโรนางสาวจุริพรเข้าเมานะคะผู้ถือพานพุ่มนะคะนายปฏิวัติแสงทวีนางสาวอาภาพรวงศรีและผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะคะนายพิทักษ์บุญพึ่งและนางสาววนิดาพิจารโชติค่ะ
ค่ะสวยนะคะ
สวยงามมาก
อันนี้ก็ รีไซเคิลเหมือนกันเป็นถุงปุ๋ยนะคะแต่นำมาเพิ่มสีสันให้ดูแทบจะดูไม่ออกว่าเป็นถุงปุ๋ยนะคะแต่ตรงนั้นคือถุงปุ๋ยและถุง
นะ ใช่ไหม ชุดเชียร์ลีดเดอร์
ดำใช่สุดยอดในตรงนี้เลยนะคะเป็นถุงดำถุงปุ๋ยบนหัวก็เหมือนกันเป็นดอกไม้สีแดง
สวยงามมาก ดอกไม้ ที่เอามาจากเราจัดบอร์ดแล้ว
ดอกประดู่ที่มาจากบอร์ดเหมือนกันคือรื้อบอร์ดจากวันคริสต์มาสนะคะมาทำ
ใช่ไหม นะคะสวยงามมากแฟนซีรีไซเคิล
นะคะ เหมือนกันกระดาษจากบอร์ดนะคะสวยงามมีไอเดียจริงๆนะคะ
สวยงาม ได้ไหมคะ
รณรงค์นะคะทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของขยะนะคะ
ค่ะ
และตามด้วยนักกีฬาสีแดงเข้มแข็ง
สีแดงแรงฤทธิ์
และพี่สตาฟแรงฤทธิ์ประดู่แดงบันเทิงศิลป์
บันเทิงศิลป์จะมาดูว่าเป็นยังไง
โอ้ ย เดี๋ยวเราจะไปอยู่แถวๆนั้นแหละนะคะเดี๋ยวเราจะเป็นการถ่ายทอดสดแต่ละคณะสีด้วย
จะ นะคะ
ปิดท้ายด้วยพี่สตาฟ
พี่สตาฟจากนักเรียนชั้นม
6/2 และ
6/2 นะคะ
ด้วยนะ
และ
6/4
เอาแล้ว 6/4
ใช่ นะคะเป็นสีที่มีความเข้มแข็งเพราะว่ามีพี่ใหญ่อยู่2ห้อง
เข้มแข็งมาก 2 ห้องเลย
ใช่ จึงตั้งคณะหมอลำได้
เนาะ
ใช่
จนตั้งคณะหมอลำได้
คณะหมอลำมันต้องใช้บุคลากรเยอะ
นะคะ
สุดท้ายคุณกับดีกรีนางนพมาศหรือเปล่า
หมายเลข 1ใช่ไหม
ใช่ดูซิดูซิ
ค่ะ เห็นคนตีกลองยาวไหมคะ
คนตีกลองยาวใครเอ่ย
ทราบว่าเหมือนคุณครูอภิชาติเกิดบุญเลิศด้วยใช
เมื่อคืนเราเห็นอยู่หน้าร้านของเรานะคนเนี้ยเราคุ้นๆอยู่ ใช่ไหม คุณครูอภิชาติคำเออนะคะ มือกองยาว คุณครูหลายท่านนะคะเขาอาเซียนเรานะคะคุณครูดีเจ ดีชามคุณครู